สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ยิงยับโต๊ะเล็กทีมชาติไทยช้างศึกนะครับทำได้ตามเป้าถล่มหมู่เกาะโซโลมอน 9-4 ฉลุยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปชนคาซัคสถานโต๊ะเล็กช้างศึกนะครับทำได้สำเร็จตามเป้าหมายคว้าชัยชนะเหนือหมู่เกาะโซโลมอน 9-4 ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายพบกับแชมป์กลุ่ม A คาซัคสถานนะครับโดยฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับลงทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2021 เกมนัดที่ 3 ในกลุ่ม C ที่ซาลกิลิสอารีนาในเมืองคาวนัสประเทศลิทัวเนียโดยทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะครับอันดับที่ 18 ของโลกโดยพบกับหมู่เกาะโซโลมอนอันดับที่ 51 ของโลกในวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มตรงนะครับโดยเกมนี้โค้ชหมีนะฮะรัชพลสายเนตรงามหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวไทยส่ง 5 ตัวหลักอย่างคทาวุฒิหานคำพาโมฮัมหมัดอุสมานมูซานาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์รณไทยจูงวงสุขและสรวุฒิเถื่อนกลางลงเล่นเป็นกองหน้าส่วนด้านหมู่เกาะโซโลมอนนะครับที่นำมาโดยแอนโทนีทาโลเอเลียสราโกโมเซียสมาลอนส์ไมกาลีลาฟาโคแมนส์มาเกาโดยเริ่มเกมนะครับมา 4 นาทีมูฮัมหมัดอุสมานมูซาจ่ายบอลกับนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ยิงเข้าไปให้ไทยนำหมู่เกาะโซโลมอน 1-0 นาทีที่ 6 ไทยหนีห่างเป็น 2-0 นะครับจากจังหวะที่วรวุฒิเถื่อนกลางหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวก่อนยกข้ามหัวประตูโซโลมอนเข้าไปอย่างเหนือชั้นในนาทีที่ 15 โคแมนมาเกายิงยัดให้เอลิสมานายิงเข้าไปให้โซโลมอนไล่ไทยมาเป็น 1-2 ในนาทีที่ 17 ไทยก็มือหนีห่างเป็น 3-1 จากจังหวะที่อภิวัฒน์จำเจริญหักข้อให้กับกฤษดาวงแก้วยิงโล่งเข้าไปช่วงท้ายเกมนะครับไทยน่าจะได้ประตูเพิ่มจากจังหวะที่ต่อบอลสวยงามมากแต่สุดท้ายสรวุฒิเถื่อนกลางยิงไปชนเสาก่อนที่จะจบครึ่งแรกทีมชาติไทยนำหมู่เกาะโซโลมอนไป3-1 โดยเริ่มเกมครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ 24 ไทยก็มาทิ้งห่างเป็น 4-1 จากจังหวะที่วรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์จ่ายให้กับเจษฎาชูเดชยิงเข้าไปในนาทีที่ 27 โซโลมอนก็มาได้จุดโทษและเป็นเอเลียสลาโกโมยิงเข้าไปให้โซโลมอนไล่ทีมชาติไทยมาเป็น 2-4 ในนาทีที่ 32 ไทยก็หนีห่างไปเป็น 5-2 จนได้นะครับจากจังหวะของนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์จ่ายกับสราวุธเถื่อนกลางยิงเข้าไปช่วง 7 นาทีสุดท้ายโต๊ะเล็กไทยนะครับเล่นแบบ power play และมาได้ประตูในนาทีที่ 34 จากจังหวะ power play ที่จิรวัตรสอนวิเชียรจ่ายให้เจษฎาชูเดชแปเข้าไปให้สกอร์ขยับไปเป็น 6-2 ในนาทีที่ 37 นะครับจาก power play ที่สราวุธเถื่อนกลางได้จ่ายให้กับจิรวัตรสอนวิเชียรล้มตัวยิงเข้าไปให้ไทยนำโซโลมอนห่างถึง 7-2 ในนาทีที่ 38 โซโลมอนก็ได้ประตูไล่ตื้นขึ้นมาเป็น 3-7 จากฟรีคิกของเอเลียตราโคโมที่ยิงแหวกกำแพงเข้าไปจากนั้นในนาทีที่ 39 นะครับจาก power play ที่จิรวัฒน์สอนวิเชียรจ่ายบอลให้กับพีรพัฒน์แก้ววิไลที่ยิงเข้าไปนะครับให้ไทยนำโซโลมอนเป็น 3-8 และโซโลมอนก็เหลือ 4 คนหลังจากโอซินเฟโลโดนใบแดงไล่ออกจากสนามและในนาทีเดียวสารวุฒิเถื่อนกลางก็มาซัดประตูที่ 3 เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในเกมนี้จากจังหวะที่ได้ปั่นด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปนะครับอย่างสวยงามให้สกอร์ไทยนำห่างถึง 9-3 นะครับและในนาทีที่ 40 นะครับโซโลมอนมาได้ประตูตีตื้นอีกจากมาลอนเซียยิงให้โซโลมอนไล่ไทยมาเป็น 4-9 ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มีประตูเพิ่มจบเกมไทยชนะหมู่เกาะโซโลมอนไปถล่มทลาย 9-4 นะครับส่วนผลอีกคู่ในกลุ่ม C เป็นโปรตุเกสเสมอกับโมร็อกโก 3-3 โดยสรุปตารางคะแนนกลุ่ม C โปรตุเกสเป็นแชมป์กลุ่มมี 7 คะแนนนะครับอันดับที่ 2โมร็อกโกมี 5 คะแนนอันดับที่ 3 เป็นไทยมี 4 แต้มและผ่านเข้ารอบต่อไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนทางด้านหมู่เกาะโซโลมอนจบอันดับสุดท้ายก็ตกรอบโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะพบกับคาซัคสถานแชมป์กลุ่ม A โดยจะแข่งขันกันวันที่ 23 กันยายนที่สนามซากิริอิสอารีนาในเมืองคานัสประเทศลิทัวเนียตามเวลาประเทศไทยก็คือ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะโดยถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 3 นะครับจวดพี่น้องจวด ซิโก้เล็งคว้าแข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังจากที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยืนยันแล้วว่ายังไม่ใช่เวลาที่ตนจะกลับไปเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ในตอนนี้โดยยืนยันเขาต้องกลับไปช่วยฮองอันเดไลเดินหน้าคว้าความสำเร็จในฤดูกาลหน้าพร้อมกับเตรียมลุ้นพาทีมไป ACL หลังจากมีการตัดจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ซึ่งก็มีการประกาศชื่อทีมคว้าแชมป์ในอีกไม่นานต่อจากนี้นะครับโดยล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเตรียมที่จะดึงผู้เล่นระดับท็อปของเมืองไทยดีกรีทีมชาติไปลุยศึกวีลีกลีกสูงสุดของประเทศเวียดนามเพื่อยกระดับทีมพร้อมกับสร้างสีสันให้กับฟุตบอลลีกเวียดนามในฤดูกาลนี้ โดยจากการเปิดเผยดังกล่าวสอดคล้องกับกระแสข่าวที่ว่า2แข้งต่างชาติคนสำคัญของฮองอันเดไลลูกทีมของโค้ชซิโก้อย่างวอชิงตันเบลดาวกองหน้าชาวบราซิลราเมียสเมโควิชปราการหลังชาวเซอร์เบียได้แยกทางกับทีมฮองออนไลน์ไปแล้วเนื่องจากหมดสัญญาในช่วงปลายปีนี้และฟุตบอลวีลีกลีกเวียดนามก็ได้ตัดจบการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้วจากการเปิดเผยในสื่อดังกล่าวสร้างความฮือฮาต่อแฟนบอลฮองอันเดไลที่เวียดนามเป็นอย่างมากซึ่งก็ต้องลุ้นกันนะครับว่านักเตะไทยระดับท็อปดีกรีทีมชาติไทยนั้นจะเป็นใครที่จะเข้าไปเป็นผู้เล่นโควต้าต่างชาติคนใหม่บนถิ่นฮองอันเดไลเพื่อประสานงานกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองต่อไปนะครับ ทีมลีกาเดนมาร์กส่งว่าที่แข้งทีมชาติไทยลงเป็นตัวจริง2เกมติดสโมสรโอเดนเซ่บีเคทีมยักษ์ใหญ่ในศึกซูเปอร์ลีกาลีกสูงสุดของเดนมาร์กได้จัดการคว้าตัวนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เข้าสู่ทีมเมื่อไม่นานโดยเกมแรกนิโคลัสมิเกลสันยืนเป็นตัวจริงครั้งแรกก็ช่วยทีมเอาชนะเซเวนเดอร์ SK 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ถูกส่งลงสนามเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันในฐานะตัวจริง แต่น่าเสียดายที่ทีมบุกพ่ายแพ้ต่ออัลบรอ 0-2 โดยสำหรับนิโคลัส มิเคลสันนะครับแบ็คขวาจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 21 ปีเจ้าของสูงถึง 185 เซนติเมตรมีดีกรีติดทีมชาติชุดนอร์เวย์ทุกชุดนะครับชุดเยาวชนนะฮะโดยเขาถนัดเท้าขวาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาปีกขวาเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายได้อีกด้วยซึ่งเขาก็ได้ตอบตกลงแล้วว่าต้องการเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ส่งหนังสือทาบทามเข้าสู่ทีมชุดลุยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียแต่น่าเสียดายที่สโมสรโอเดนเซ่ BK ไม่ปล่อยตัวเขาสู่ทีมชาติไทยในครั้งนี้เนื่องจากในรายการดังกล่าวไม่ใช่โปรแกรมฟีฟ่าเดย์ที่สำคัญนิโคลัส มิเคลสันก็เป็นกองกำลังสำคัญของทีมอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับนิโคลัส มิเคลสันยืนยันพร้อมที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยในรอบสุดท้ายU23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานอย่างแน่นอนนะครับ สื่อญี่ปุ่นวิเคราะห์ธีราทรจะแซงเข้าป้ายนักวิเคราะห์ทางด้านลูกหนังของญี่ปุ่นได้ออกมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของทีมที่จะคว้าแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นในฤดูกาล 2021 ฤดูกาลปัจจุบันโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์เจลีก 2019 นะครับต้นสังกัดของแบ็กไซด์ทีมชาติไทยธีราทรบุญมาทันรั้งอันดับที่ 2 โดยแข่งไป 29 มี 65 คะแนนโดยตอนนี้คาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมแชมป์เจลีก 2020 รั้งอันดับที่ 1 มี 69 คะแนนนะครับซึ่งก็มีความห่างคะแนนเหลือเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นซึ่งนักวิเคราะห์ทางด้านลูกหนังของญี่ปุ่นมองว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของทีมธีราทรบุญมาทันจะสามารถแซงคาวาซากิฟรอนตาเร่เข้าป้ายคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดหลังจากที่พวกเขาเคยทำเหตุการณ์เช่นนี้มาแล้วในปี 2019 โดยคาวาซากิฟรอนตาเร่ลูกทีมของโทรุโอนิกิกุนซือในวัย 47 ปีต้องเสียผู้เล่นแกนหลักคนสำคัญในแนวรุกไปถึง 2 คนทั้งอาโอทานากะและคาโอรุมิโตมะที่ย้ายไปค้าแข้งในยุโรปส่งผลกระทบโดยตรงของทีมอย่างเห็นได้ชัดเจนใน 2 นัดล่าสุดที่ยังไม่พบกับชัยชนะทีมจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการปรับจูนอย่างมากส่วนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ได้กุนซือคนใหม่อย่างเควิน สมาร์แคทกุนซือชาวออสเตรเลียในวัย 48 ปีเขาสามารถเปลี่ยนผู้เล่นภายในทีมให้มีพลังและมีความกระหายในชัยชนะได้โดยจาก 5 เกมหลังสุดที่เควิน สมาร์แคทรับหน้าที่ตำแหน่งผู้จัดการทีมมีการส่งผู้เล่นตัวสำรองลงสนามมากถึง 25 คนเมื่อเปรียบเทียบกับโทรุโอนิกิที่มีการส่งผู้เล่นตัวสำรองจำนวน 25 คนจาก 5 เกมหลังสุดเท่านั้นซึ่งความแตกต่างนี้มันเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อลูกทีมของเควิน มาสแคทมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในระบบระหว่างการแข่งขันในสนามพวกเขาสามารถเดินหน้าลุยต่อได้ทันทีนะครับโดยที่ศักยภาพของทีมไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยไม่มีการปรับจูนในสนามกันให้มากนักดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ง่ายซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละดูเหนือกว่าคาวาซากิฟรอนตาเร่อย่างชัดเจนถ้าหากเป็นเช่นนี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะมีโอกาสสามารถพลิกแซงคาวาซากิฟรอนตาเร่เข้าสู่การคว้าแชมป์สมัยที่ 2 ในรอบ 3 ปีติดได้สำเร็จนะครับลุ้นไปด้วยกัน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 กันยายนนะครับ
One, two, three, three, four.